ให้ดูหมูกรอบก่อน ดูหมูกรอบ
ฉ่ำฉ่ำฉ่ำ
โคตรฉ่ำ อืม อืม
สั่งพริกมาก็ต้องกินพริกด้วยนะ
เนี่ย ดูพริกดิ
อืมแต่พี่จะกินหมดเนี่ย
ดู ดูเดี๋ยวเดี๋ยวหล่น ดูพริกดูพริก
ไปเปลี่ยนช้อนไปเอาช้อนด้านหลัง
เนี่ยเนี่ย อือ
ฉ่ำๆด้วยความฉ่ำ
ดูคำนี้คำนี้คำนี้อืม
ขอพริกพริกล้วนพริกล้วนเออ
วันนี้นะครับ YinFinFood
วันนี้หาเรื่องหาเรื่องวันนี้หาเรื่องอยู่
พากินพาเที่ยวหาเรื่องทรมานตัวเองแล้ว
นะครับ เออนั่งอยู่ดีไม่ชอบนี่ครับเรา
เรากำลังจะสั่งอาหาร
สั่ง ผ่าน
ออนไลน์ผ่านแอป
ผ่านแก๊ปผ่านแก๊ป
ผ่านแก๊ปผ่านแก๊ป
อืม
ก็ตามคอนเซ็ปต์เดิมนะครับคอนเซ็ปต์ตะเวนกินเผ็ดทั่วอุดร
อันนี้ครับร้านนี้เผ็ดนะเคยกินแล้วแต่ว่าเอารอบนี้เอาแบบเผ็ดกว่าเดิม
ร้านนี้ เอาแบบเผ็ดพ่อตายเผ็ดตายไม่เอาเรื่อง
ผัดพริกใส่หมูกรอบ
ไม่เผ็ดไม่ต้องทำมาให้กินคืนสินค้าทันทีถ้าไม่เผ็ด
ไปของก๊อฟก๊อฟสั่งก่อน
เขาสั่งอะไรวันนี้
ก็เอากะเพราไก่
กะเพราไก่
กะเพราไก่แบบไม่ใส่น้ำมันนะครับไม่ใส่น้ำมัน
อ่า
กะเพราไก่ไม่ใส่น้ำมัน
อ่าของพี่เอาหมูกรอบเลยไหมพี่ชอบกินหมูกรอบเพราะว่าหมูกรอบเป็นอาหารประจำชาติของพี่พี่เลยอยากกินเอ่อ
ก็ไปก่อนเลย
เอ่อคั่วพริกเกลือ
เนี่ย มีหมูกรอบด้วยนะ
หมูกรอบคั่วพริกเกลือ
นี่นะ
ตอนนี้นะครับก๊อฟก็เจอแล้วนะครับหมูกรอบคั่วพริกเกลือนะครับ
นี่ไงหมูกรอบโคตรเกลือ
เอาตัวนี้เลยร้านนี้เลยอ่ะเดี๋ยวมาให้ดูกล้องหน้า
ปึ๊บรับช้อนไหม
อ่า รับช้อนด้วย
รับช้อนนะเอาพริกน้ำปลาไหมไม่เอาเนาะ
ไม่เอาไม่เอา
เอช้อน เพิ่มหมูกรอบไหม
เพิ่มหมูกรอบเพิ่มข้าว
ไข่ดาว
ไข่ดาวไม่เอา
ราดข้าว
ราดข้าวเพิ่มข้าวเพิ่มพริก
ไม่ต้อง ข้าวเราเอากรอบไปแล้วเอากินครึ่งหนึ่ง
อืมเพิ่มพริกด้วย
เอาอะไรคำว่าอะไรดีเอาวันนี้
เอ่อขอแบบเผ็ดพิเศษ
เผ็ดพิเศษเผ็ดตาย
เผ็ดแบบที่ไม่เคยมีใครสั่งมาก่อน อ่าเผ็ดตายไม่เอาเรื่อง
เผ็ด นะชัวร์เลยเผ็ดพิเศษเผ็ดกว่าทุกคนที่เคยสั่งมา
อืม
เผ็ดตายไม่เอาเรื่อง
อืม ตามนี้เนาะ อืมเผ็ดตายไม่เอาเรื่อง
จัดมาเลยครับ
เขา เขาจะไม่ด่าเราใช่ไหม
จัดมาเลยครับ
เออตามนี้แหละนะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารของเรานะครับอืม
อยากเจอ อยากเจอโดนอ่ะ
โดนโดน
ขอเผ็ดได้ไหม
เออแบบนั้นแหละโดนแน่โดนแน่
นี่ จัดมาให้หน่อยครับ
เออนี่แหละมาส่งแล้วครับนี่ครับแก๊ปมาส่งแล้วเดี๋ยวเราไปรับอาหารกันครับ เอาแบบโอนนะก๊อฟนะพี่ไม่มีเงินสดมีแต่เงินแบงค์เอ้ยมีแต่เงินธนาคาร
ก็ทานสั่งนี่ มาเลยครับ
นี่
สามกล่อง
สามกล่องใช่ไหม
คนจ่าย
นี่ อาหารของเรามาแล้วครับ นี่เผ็ดๆทั้งนั้นเลย
ของพี่เอ๋เนี่ย
ยอดเท่าไหร่ครับวันนี้
กินอะไรไหมเนี่ย
ดูดิโคตรโคตรโหดอะ
กินอะไรไหมเนี่ย
ฮะ สองร้อยสี่สิบห้าบาท
ครับเดี๋ยวคนไม่เชื่อว่าเราสั่งจริงๆนะครับของพี่เอ๋เนี่ยเมนูที่สอง
อ่า
คั่วพริกเกลือหมูกรอบที่เผ็ดพิเศษเผ็ดกว่าทุกคนที่เคยสั่งมาเผ็ดตายไม่เอาเรื่องจัดมาเลยครับ
<laughs> เออ
ความจริง
<laughs> สนุกแล้วก๊อฟคราวนี้
เออหมู
ตอนนี้ก๊อฟแก่แล้วนะครับ
กินข้าวแกะ
แต่ของพี่ก็อยากดูหน้าตาของพี่หน่อย
อันนี้ของเฟิร์นเก็บไว้
อะไรนะ ชื่ออะไรนะใส่ลืมละ หมูกรอบคั่วพริกเกลือ
นี่
นี่ อื
แต่ก็ไม่ค่อยจับเท่าไหร่นะก็ยังห่วงพริกอยู่นะ
อ จับ อย่าหู อย่าหูยสภาพนี้ เดี๋ยวก็รู้
ตอนแกะใช่ไหม
แกะ เออ เทเลย นี่เทใส่ฝาได้เลยก๊อฟ
ว่ามันน้อยไปพี่
ฮะ
น้อยไป
แหม ไม่น้อยหรอก
ก็ว่าเผ็ดทุกอันเลยเนี่ย
ไหนแม่งก๊อฟโอ้ย
เนี่ยอันนี้ของก๊อฟ
อันนี้เด็กอนุบาล
เออเบสิกเลยแบน
สีเด็กน้อย
อันนี้ล่ะ
ไหน นี่เดี๋ยวดูเขาก็เทเขาก็เท
เดี๋ยวเอาข้าวเพิ่มพี่กัน
เอ๊ะเทก่อนเทก่อนเดี๋ยวค่อยเพิ่มข้าว นี่นี่ดูดูดู จีจาดไหมจีจาดไหม
อืม
อือหือใช้ได้นะ
เดี๋ยวช้อนเขี่ยพริกให้ดู
กลิ่นมาแล้วว่ะ ฮะ
เขี่ยพริกให้ดูอืมโอ้พริกแค่ห้าหกเม็ดเอง
พูดเป็นเล่นไปก๊อฟ โหดอยู่นะก๊อฟเนี่ย
อืมก็น่ากินว่ะ
น่ากินดิ
เออน่าอร่อยว่ะ
เออ เนี่ยสภาพนี้ เราก๊อฟแบ่งข้าวมาให้พี่มา ก๊อฟอยากให้พี่กินข้าวแต่ไหนก๊อฟส่งมาเลย วันนี้รับเหมาครับ เน้นเพิ่มข้าวเน้นเพิ่มหมูกรอบแล้วก็เน้นเพิ่มพริก
อืมอ่า
แบ่งมาแบ่งมา
เออ
พอยัง
พี่เฟิร์นกินหมดไหมข้าวแบ่งให้พี่เอด้วยนะ
ดูดูสิ เยอะไปเฟิร์นไม่ไหว
ไหนอยู่มันเผ็ดๆไงเดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินเดี๋ยวมันจะเผ็ดเกินไป
ฮะ
ดูตัวพี่เอาดิเดี๋ยวนิดเดียว
อือพอแล้วก๊อฟ
ยังไง
ก๊อฟสงสารพี่เถอะไอ้ก๊อฟ
อ่าครับโอเคลุยเลยอ่ะ
ก็ทุเรศเกินไป <laughs> กินยังไง
ดูดิมันจะได้เหมาะสมกับหมูกรอบไหมข้าวมันน้อยเกิน
ฮะ ดูหน้าดูหน้าก๊อฟ
มาตั้งกล้องเลยนะ มาครับเอาพี่เริ่มเลยนะ
อันนี้เลยนะ
เริ่มกิน อ่า
ให้ดูหมูกรอบก่อน ดูหมูกรอบ
ช่ำช่ำช่ำ
โคตรฉ่ำ อืม อืม
สั่งพริกมาก็ต้องกินพริกด้วยนะ
เนี่ย ดูพริกดิ
อืมแต่พี่กินหมดเลยนะ
ดู ดู ดูเดี๋ยวเดี๋ยวหล่น ดูพริกดูพริก
ไปเปลี่ยนช้อนไปเอาช้อนด้านหลัง
เนี่ยเนี่ย อือ
ฉ่ำๆด้วยความฉ่ำ
ดูคำนี้คำนี้คำนี้อืม
เอาพริกพริกล้วนพริกล้วนเอออย่างเงี้ย
นะ
อืม ดุย
อืม อร่อยว่ะ
สัตว์เดียว
ข้าวคนเยอะเลยสนใจป่ะ
เออเอาไปใกล้ปากเออก็ไม่หก
อืม ดูพริก
น้ำนู่นในแก้วน้ำหนูเดี๋ยวให้น้อง
อืม
หนูแก้วน้ำพี่ปื้มหยิบแก้วน้ำให้น้องหน่อยเร็ว
อืม
ปื้มครับ
มา
ปื้ม หยิบแก้วน้ำให้น้องหน่อยตรงนี้นี่ นี่นี่นี่ข้างหลังลุงเรียน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดุย
แยกย่อยก่อน เยอะจัด อืม
หมดไหมคิดว่า
อืม
คิดว่าหมดไหม
หมด
พริกยัง
แต่กลัวหมูกรอบหมดก่อนเนี่ยข้าวมันเยอะจัด
พริกยังเหลือเยอะอยู่เลย
อืม
มีเรายังมีกับแก้มตุนไว้อยู่ข้างหลังด้วย
อืม
มีไก่ข้างหลังอยู่เอามากิน
นี่
กินกับข้าวเหลือได้โอเค
น้ำหยิบแก้ว
อืม นี่เหรอ พริกกับข้าว
นี่ อืม
นี่ดูดิกินแต่พริก
เล่นกับน้องทำไม
อือหือ
เล่นอะไร
มา
แต่พี่ปื้มไปเล่นพี่ปื้มไปเล่นพี่ปื้มน้องไม่เก่งเออเองกับพี่ปื้มแล้ว
ได้ยัง
อ่าไปกันต่อไปกันต่อ
อืม
อืมกินพริกด้วยพี่
อืม
แสบท้องว่ะ ทำไมก็แสบท้องวะ แค่ดูก็แสบท้องแค่ดูก็แสบท้องแล้วลุย
อยากแทนใช่ไหม อร่อยอร่อย
นั่งกินกับพื้นอย่างเงี้ยนะอืม
อืม อืม
เล่นพี่ปื้มให้น้องดูด้วย
ลุย
คำนี้โคตรโหด
ตัดผมมาใหม่ได้วันนี้
อืม
เด็กลงอีกสิบปีเลย
อืม
คลิปนี้เมียห้ามเห็นนะครับ ถ้าไปเห็นโดนด่าแน่นอน
ได้ไปโรงพยาบาล ติดตายไม่เอาเรื่อง
อืม
อืมก็บน อืม
เผ็ดที่ใครไม่เคยสั่งมา เดี๋ยวพี่ไปถ่ายบินไว้นะครับเป็นหน้าปก
นะ
เอาคำว่านั้นนะมาร์กตรงนั้นไว้นะว่าเผ็ดตายไม่เรื่องนะ
น้องดู
อืม
เออ พี่อยากให้น้องดู
โอ้ยไปกันต่อนะครับสุดยอดสุดยอด มันต้องกินข้าวเยอะหน่อยเพราะมันเผ็ดจัด
กูหมูกรอบไม่พอเดี๋ยวแบ่งกัน ไม่เหรอ
ไม่เป็นไรมันมีไก่ข้างหลังอยู่ค่อยมากินกับข้าวก็ได้ เนาะจะอ้วกแล้วจะอ้วกแล้ว
เหงา
สบายสบายถ้าของเผ็ดพี่ชอบครับ
อืม
ถ้าเป็นอันอื่นกินไม่ค่อยได้นะแต่อะไรเผ็ดๆเนี่ยกินได้เยอะ เนี่ยห้องแอร์เนี่ย มีห้องแอร์เนี่ยมีห้องแอร์แล้วเนี่ยทำไมร้อนอ่ะ
ร้อน
ก็
แอร์เย็นจะตาย
ไอ้
ไป
เหงื่อแตก
อยู่บนน่ะหน้าอลูมิเนียมล้อบ้าน
อืม
หน้าต่างอลูมิเนียม อะไรกันแน่วะ เป็น
ไปกันต่อเลยอุ้ย
นี่ถ่ายแบบยาวๆไม่ตัดใช่ไหม
ใช่
เร็วๆเลยนะ
เห็นทุกคำเลย กินโคตรเร็ว
อืม อืมเข้ามาแล้ว
พอดีข้าวเห็นไหม
อืม
อืมแต่ร้านนี้อร่อยเนาะ
โอ้มาก
อืมร้านนี้อร่อย ขายดีมาร้านนี้ครัวมาเวลเขาทำขึ้นชื่อเรื่องกะเพราแล้วเขาทำกะเพราอร่อยมาก
หยุดไม่ได้เนี่ยถ้าหยุดแล้วเผ็ดมากเลยต้องกินเรื่อยๆห้ามหยุด ร้านอยู่แถวไหนนะครัวมาเบลอะก็รู้ไหม
ซอยอดุลยเดช ซอยอดุลยเดช สุดยอดสุดยอด
ใช่แล้ว
อืมพริกก็หมดนะครับหมูกรอบก็หมดพอดีนะ balance อยู่กับข้าวเห็นไหม ถ้ามันน้อยกว่านี้มันจะเผ็ดกว่านี้เข้าไป
รวมเลย
เออใช่ ดูดูขอดูพริกอ่ะ พริกก็หมดนะครับ
เอาให้จบเอาให้จบ
สบายสบายพี่บอกไม่เผ็ดเท่าไหร่
เผ็ด
รอบหน้าเดี๋ยวบอกเขาเผ็ดกันนี้นะ
อืม
บอกเขาใส่พริกแห้งเลยดีกว่าเนาะ
อืม
รอบหน้าเขาใส่พริกแห้งเลยนี่เขามีพริกแห้งอยู่นะ
พริกแห้งของเรามากับพริกสดนะ
อืม ผสมกันมาเลยสองอย่าง พริกแห้งพริกสดพริกป่น พริกไทยใส่มาเลยซอสพริกอะไรก็ใส่มาให้หมดเลย ให้เขาทำให้กิน แล้วหลังก็ผัดให้กิน
อืม
ซื้อพริกมาโลนึงก็ใส่ให้หมดเลย หมดเกลี้ยงหมดเกลี้ยงเรียบร้อย ชาเลี้ยงกินเผ็ดนะครับ ตามหาร้านเผ็ดยังไม่เจอร้านเผ็ดเลยพี่เอบอก กำลังหาอยู่ตอนนี้ ยังไม่เจอร้านไหนเผ็ดเลย ร้านถ้ามีร้านไหนเผ็ดแบบฝากแนะนำนะครับเดี๋ยวพี่เอไปกิน
ปิดคลิปไปด้วย ปากบวม ปิดคลิปไปด้วย
<laughs> ถ้าวันนี้ก็
ปิดเลย
พาชมแค่นี้นะครับไม่มีอะไรมากครับพากินเผ็ดเล่นๆครับเรื่อย
พอช่วงนี้ทำคอนเทนต์กินเผ็ด
ๆใช่แล้ว
เพราะว่าก่อนหน้านี้ทำคอนเทนต์กินจุ
อืม
ก็ไม่รอด คอนเทนต์กินเร็วก็เร็วได้นิดหน่อย
อืม
แต่ถ้ากินเผ็ดเนี่ยเออเนี่ยทำได้คนดูคนดูชอบ
ใช่ ถ้าใครแบบมีร้านเผ็ดไหนๆแนะนำนะครับแนะนำมาเลย
ครับเม้มมาเลยเม้มมาเลย
เออหรือว่ามีพริกอะไรเด็ดๆแบบเผ็ดที่สุดในโลกอะไรเงี้ยมีไหม
ส่งมาเลย
นี่ส่งมาเลยไม่กินหรอกส่งมาเฉยส่งส่งมาเลย โอเคครับไปแล้ววันนี้
อ่ะ สวัสดีครับ ช่วง Behind the Scene นะครับ ดับความเผ็ดด้วยโค้กครับ โค้กวุ้นโค้กวุ้น โค้กเข้าได้นะครับสปอนเซอร์ได้ ไม่ปฏิเสธครับโค้กอืม อืม สดชื่น